สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by เตือนนะคะ วันนี้เตือนมีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ เมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่ง คุณรู้ไหมคะว่าความมั่งคั่งคืออะไร ความมั่งคั่งในความรู้สึกหรือความคิดของแต่ละคนแตกต่างกันไป บางคนมีเป้าหมายทางด้านการงาน การเงิน แต่สิ่งหนึ่งที่เตือนจะบอกและแบ่งปันเพื่อนๆก็คือว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงก็คือการที่เราสามารถมีความสุขได้ มีอิสรภาพทางการเงิน เวลาสุขภาพความสัมพันธ์ ซึ่ง4อย่างนี้เป็นวงล้อที่สำคัญมาก ที่จะทำให้ชีวิตเราขับเคลื่อนไปได้อย่างดี แต่การทำงานในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ทำงาน หรือคนรวยนั้นเขาใช้การทำงานทุกวันจนวัยเกษียณ หรือสามารถทำงานได้ตลอด เพราะฉะนั้นการที่ให้คำนิยามของคำว่าเกษียณ การให้นิยามของคำว่าอิสรภาพทางการเงิน หรือในเรื่องของการที่เราทำงานนั้นแตกต่างกันไป เพราะหลายคนนั้นมีคนที่ประสบความสำเร็จและคนที่มั่งคั่งร่ำรวย ยกตัวอย่างเช่นบ๊อบพอปเตอร์ ในเรื่องของการให้ความรู้ การแบ่งปันการสอน หรือการที่เขาสามารถที่จะทำในวัยที่เขาอายุเยอะขึ้น เขาก็ยังสามารถทำในสิ่งที่รัก เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำในสิ่งที่เรารัก เรากำลังหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่งทางการงานของเรา เพราะเมื่อไหร่ถ้าเราทำด้วยความรัก ต่อให้เราอายุมากเท่าไหร่ เรามีเงินมากเท่าไหร่ เราก็จะยังทำมันอยู่ และสิ่งนั้นมันคือ passion มันคือความหลงใหล ที่จะทำให้เราสามารถทำมันได้ตลอดต่อเนื่อง ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการสอน การแบ่งปันต่างๆ และนี่ก็คือเมล็ดพันธุ์ทางด้านการงาน และเมล็ดพันธุ์ทางด้านการเงิน ก็ในเรื่องของการที่เรารู้จักบริหารทางการเงิน การที่เราสามารถมีเงินสำรอง มีเงินในบัญชีที่ถ้าเราไม่ทำงานแล้ว เราอยู่ได้สบาย นั่นคือความมั่งคั่ง แล้วเมล็ดพันธุ์อะไรที่เราจะหว่านลงไปในเรื่องทางการเงิน ก็คือการที่คุณนั้นต้องคิดในเชิงบวกทางด้านการเงิน การคิดกับคนรวยในแง่ดี เพราะหลายคนเคยอ่านหนังสือของทีฮาร์เบเกอร์แน่นอนค่ะว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่งทางการเงิน ก็คือแนวคิดความคิดที่คุณหว่านลงไป คุณเพาะปลูกลงไปในจิตใจของคุณ ยกตัวอย่างเช่นคำพูดลบๆที่คุณมีเกี่ยวกับเงิน หรือคนรวย มันคือเมล็ดพันธุ์ที่แสดงออกมาในโลกภายนอกของเรา เพราะฉะนั้นความคิดของเรา มันคือเมล็ดพันธุ์เล็กๆที่เราหว่านลงไปในจิตใจ คำพูดที่เราพูดกับตัวเอง คำพูดที่เราพูดกับคนอื่น มุมมองที่เรามีต่อคนอื่น มันสามารถเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ค่อยๆเติบโตได้ และถ้ามันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดี แน่นอนค่ะว่ามันก็ออกดอกออกผลไม่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือการหว่านเมล็ดพันธุ์ลงในจิตใจของเรา ทางด้านการงาน การเงิน และความสัมพันธ์ก็เช่นกัน ความสัมพันธ์ถ้าคุณหว่านเมล็ดพันธุ์ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์แย่ๆลงไปในจิตใจของคุณ ความสัมพันธ์เหล่านั้นก็จะทำให้ความสัมพันธ์เกิดปัญหาขึ้น เพราะฉะนั้นการหว่านเมล็ดพันธุ์ในความสัมพันธ์ก็คือการที่คุณใส่ใจตัวเอง ใส่ใจคนรอบข้าง ดูแลคำพูดที่เราพูดออกไป ไม่ว่าจะทำให้เรารู้สึกดี หรือทำให้อีกฝ่ายนั้นรู้สึกเสียใจ เราต้องไตร่ตรองและคิดทุกครั้ง เพราะมันคือเมล็ดพันธุ์ที่ออกจากความคิดเรา และข่าวดีคือเราสามารถเลือกที่จะคิดและพูดก่อนได้ ไม่ได้ปล่อยให้อารมณ์ควบคุม สถานการณ์ควบคุมเรา เพราะฉะนั้นวันนี้เมล็ดพันธุ์ในด้านความสัมพันธ์ เราต้องเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดี และแน่นอนค่ะว่าสิ่งที่เตือนได้เรียนรู้ในเรื่องของการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองนั้น ไม่ว่าจะเป็นคำพูดแล้ว ก็ในด้านของการออกกำลังกาย การรักษาสุขภาพ ความมั่งคั่งทางด้านร่างกายของเรา วันนี้ถ้าคุณมีเงินมากมายมหาศาล แต่ร่างกายของคุณนั้นเกิดพัง ร่างกายของคุณนั้นไม่แข็งแรง แน่นอนค่ะว่ามันจะไม่สามารถทำให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวได้ สิ่งหนึ่งที่เศรษฐีทำก็คือว่าเขาจะใส่ใจในการดูแลสุขภาพของเขา และเตือนก็เห็นว่าการที่เราจะดูแลสุขภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก วันนี้นะคะเตือนจึงเริ่มที่จะมาออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ทำแบบต่อเนื่องเพื่อเป็นการรักษาสุขภาพของเรา และเตือนก็อยากชวนเพื่อนๆที่ ตอนนี้กำลังมองข้ามเรื่องของสุขภาพ ให้คุณเข้าใจว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และเศรษฐีทุกคนให้ความสำคัญกับสุขภาพ และแน่นอนค่ะว่าเมล็ดพันธุ์ที่เราจะหย่อนลงไปในจิตของเราในด้านสุขภาพก็คือการที่เรานั้นไปโฟกัสไปดูในเรื่องของการที่คนออกกำลังกาย ในด้านของการเลือกรับประทานอาหาร และการดูหุ่นดูเสื้อผ้าที่จะสวมใส่ร่างกายเราให้พอดีพอเหมาะกับตัวเรา เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำและการพักผ่อน รักษาอารมณ์ สิ่งเหล่านี้จะอยู่ในเรื่องของวงล้อของสุขภาพ ถ้าเราหว่านเมล็ดพันธุ์ที่ดีลงไปในร่างกายของเรา แน่นอนค่ะว่าเราก็จะได้พบกับสุขภาพที่แข็งแรง แต่แน่นอนว่าถ้าเรานั้นมีเมล็ดพันธุ์หรือมีความคิดที่ไม่ถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่นเตือนมีความคิดของเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ถูกต้องทางด้านสุขภาพ เช่นเตือนคิดว่าเตือนนั้นอ้วนเป็นกรรมพันธุ์ เตือนไม่สามารถที่จะมีหุ่นที่ผอมบางได้ นั่นคือเมล็ดพันธุ์เดิมที่เตือนเคยมี และเตือนก็เชื่อแบบนั้น แต่วันนี้เตือนเห็นหลายคนนั้นเขาสามารถข้ามขีดจำกัดตัวนี้ไปได้ และเขามีความเชื่อใหม่ มีเมล็ดพันธุ์ใหม่ในด้านของสุขภาพ ทำให้เขาสามารถลดความอ้วนหรือรักษาสุขภาพได้ นั่นคือเมล็ดพันธุ์ใหม่ เพราะฉะนั้นในวงล้อ4ด้านที่เตือนอยากแบ่งปันว่าถ้าคุณสามารถรักษาเมล็ดพันธุ์แห่งด้านการเงิน การงาน ความสัมพันธ์และสุขภาพได้ ชีวิตของเราจะยอดเยี่ยมและดีขึ้น และการหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปในจิตใจของเรา จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เมล็ดพันธุ์ที่ว่าก็คือความคิดค่ะ ความคิดของเราจงเป็นไปในทางที่บวกและดีเสมอ เมื่อคุณเจอสถานการณ์ที่คุณรู้สึกไม่ชอบ คุณก็จงตีความและให้ความหมายใหม่กับสถานการณ์นั้น เพื่อที่จะส่งเสริมให้ตัวคุณเองนั้น มีพลังที่ยอดเยี่ยม มีพลังในการใช้ชีวิต เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสูญเสียพลัง จงกลับมาที่ลมหายใจตัวเอง รู้สึกดีขอบคุณกับสิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้ ขอบคุณทุกๆสรรพสิ่ง มันคือเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่งที่แท้จริง และคุณจะสามารถจัดการกับชีวิต และทำให้ชีวิตของเรากลายเป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมได้ สิ่งหนึ่งที่เตนได้เรียนรู้จากการอ่านหนังสือการเข้าคอร์สสัมมนาต่างๆ ทำให้รู้ว่าความคิดเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เมื่อเราเริ่มต้นจากความคิดของเราที่ดี มันจะส่งผลต่ออารมณ์ของเรา และถ้าเรามีอารมณ์ที่ดี เราก็จะลงมือทำในสิ่งที่ดี แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นวันนี้เมล็ดพันธุ์ที่เตือนจะพูดถึงก็คือความคิด ให้คุณนั้นใส่ใจความคิดของคุณให้ดี ความคิดไปทางบวก เราก็จะมีอารมณ์บวก แต่ถ้าเรามีความคิดที่อารมณ์เป็นลบ มันก็ส่งผลอารมณ์เป็นลบ และเราก็จะเลือกทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นลบ ส่งผลภาพรวมให้ผลลัพธ์ของเรานั้นเป็นไปบวกหรือลบนั่นเอง และแน่นอนค่ะเคล็ดลับในวันนี้เตือนเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจแต่หลายคนอาจจะเข้าใจอย่างดีเยี่ยมว่าเมล็ดพันธุ์ที่เตือนพูดถึงก็คือทุกๆความคิดมีพลังงานและทุกๆความคิดนั้นส่งผลต่อชีวิตของเรา มันคือการหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปในจิตใจ ให้คุณใส่ใจในความคิดของคุณ อารมณ์ความรู้สึกของคุณ เพราะมันมีผลต่อชีวิต เปรียบเสมือนน้ำตกสายเล็กๆ หลายๆสายรวมกันมันคือสายธารแห่งความคิด แล้วไหลลงสู่ทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาล เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเริ่มต้นจากสิ่งภายนอกไม่ได้ ให้คุณกลับมาที่ความคิดของตัวเอง แล้วสังเกต แล้วต่อเติม ถอนวัชพืชในสวนของคุณ เพราะจิตใจของคุณนี้เปรียบเสมือนสวนที่ยิ่งใหญ่ ถ้าคุณต้องการจัดสวนของคุณให้สวยงาม คุณจงกำจัดวัชพืชนั้นออก วัชพืชก็ได้แก่ความคิดลบๆ ความรู้สึกลบๆ หรือข่าวลบๆ สิ่งที่เราไปรับฟังมาจากคนอื่นที่เป็นเรื่องลบๆ มันคือวัชพืช เพราะฉะนั้นคุณจงรดน้ำพรวนดินในสวนของคุณ โดยการใส่พลังบวก ฟังหรือคิดหรือพูดในเรื่องราวที่บวกๆเท่านั้น เพื่อสร้างสวนของคุณในจิตใจของคุณให้สวยงาม นี่คือเคล็ดลับเมล็ดพันธุ์ทางความคิดในวงล้อทั้ง4ด้าน และเมล็ดพันธุ์ในจิตใจของคุณทำให้สวนของคุณนั้นเกิดความสวยงามได้เหมือนชีวิตของเราที่เป็นดั่งที่เราวาดฝัน หรือเป็นดั่งที่เราต้องการนะคะสำหรับวันนี้เตือนฝากเคล็ดลับดีๆไว้เพียงแค่นี้ ใครที่ชอบหรือใครที่ติดตามก็สามารถที่จะกดหัวใจหรือคอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข สวัสดีค่ะ